สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดนแอนโดมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้ของผมก็คือตะเคียนทอง แล้วผมก็ผูกเชือกไว้อยู่แล้วแล้ว เหลือของดนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำของดนเอง ครับ
ทำไม ร้อนจังวันนี้ ฮะ วันนี้เราอยู่ที่ไหน โอ้เราลืมรีวิวตัวเลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ต้อง ดอนแอนโดมอีกเช่นเคยนั่นคือพี่โอมที่นั่งรออยู่
พี่โดมครับ
ไปครับ
โอเคพี่โดมมาปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหม
ได้
ใช่แต่พี่โอมปลูกแล้วเรานี่คือต้นผมต้นยาง
เราก็จะอยู่ในหน้า
ต้นยาง ยางนา
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องปลูกไป ปลูก
ปลูกต้นไม้เพื่อเทิดพระเกียรติรัชกาลที่10นะ
ต้นไม้อันที่3เราสามารถปลูกได้แล้ว ทุกคนเราสามารถพาหอกเวซิดอนมาได้แล้ว ใช่ไหมเราสามารถพาหอกเวซิดอนได้แล้วนี่ขุดขึ้นมาเลยได้นี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาไม้นี้ค้ำนะน้องโดนปลูกต้นไม้นะครับ
ไปไปไปพ่อสอนเลย